Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ย้อนรอยผลงานวิจัยของประยุทธ์ก่อนทำรัฐประหารร้าวลึกไปทุกชนชั้น อุตส่าห์ไปถามผู้รู้ตั้งแต่ก่อนทำรัฐประหารก่อนเข้ามาเป็นนายก แต่จนถึงตอนนี้ปัญหาทั้งหลายที่พลเอกประยุทธ์รู้มาไม่ถูกแก้เสียที วันก่อนมีนายพลของกองทัพบกมาชี้ชวนให้พยัคฆ์น้อยอ่านผลงานวิจัยของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงเข้าเรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร ภาครัฐร่วมเอกชน รุ่นที่ 20 ปีการศึกษา 50 ถึง 51 ซึ่งตอนนั้นพลเอกประยุทธ์น่าจะมีตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 ยศพลโท งานวิจัยชิ้นนี้ได้ข้อมูลเชิงลึกมาจากการสัมภาษณ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ 7 คน ระดับปลัดกระทรวง อธิบดี ผบ.ทบ.ผู้ช่วยผบ.ตร.รองเลขาสมช.และนักวิชาการในประเด็นที่เกี่ยวกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซึ่งมีความแตกต่างและยุ่งยากในการตีความเพื่อบังคับใช้กฎหมาย เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเร็วมาก จึงตั้งเป็นข้อสังเกตในแต่ละภัยคุกคามดังนี้ 1. ความแตกแยกของคนในสังคม เช่น กรณีกลุ่มนปช.ปะทะกับกลุ่มพันธมิตรจนมีผู้เสียชีวิต 2. ปัญหาความไม่เชื่อมั่นต่อระบบและสถาบันทางการเมือง 3. ปัญหาความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 4. ปัญหายาเสพติด 5. ปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ 6. ปัญหาแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย 7. ปัญหาภัยพิบัติและโรคอุบัติใหม่ 8. ปัญหาการขาดสมดุลในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 9. ปัญหาความยากจน นายพลกล่าวเสริมว่าพลเอกประยุทธ์ไปสัมภาษณ์ขอข้อมูลจากผู้รู้เพื่อนำมาทำเป็นงานวิจัยเมื่อปี 50 ถึง 51 ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นผบ.ทบ.เรียกว่ารู้ปมปัญหาของประเทศเกี่ยวกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำรัฐประหารเข้ามาบริหารประเทศจนถึงปัจจุบันถ้าจะไล่เรียงภัยคุกคามตั้งแต่ล่างขึ้นบนถามว่าประเทศไทยภายใต้การบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างคนไทยส่วนใหญ่คงทราบดีกันอยู่แล้วตั้งแต่ปัญหาความยากจนเมื่อ 2-3 ปีก่อนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ออกสตาร์ทด้วยการแจกบัตรคนจน 14,500,000 คนมาถึงปี 2565 จะเพิ่มเป็น 20 ล้านคนอีกแล้วปัญหาภัยพิบัติและโรคอุบัติใหม่ทั้งภัยแล้งและน้ำท่วมยังซ้ำซากอยู่ส่วนโรคอุบัติใหม่โควิด -19 ต้องถือว่ารัฐบาลล้มเหลวในการบริหารจัดการวัคซีนคนไข้ไม่มีเตียงต้องนอนตายคาบ้านและนอนตายบนถนนบนฟุตบาทส่วนปัญหายาเสพติดไม่ต้องพูดถึงเพราะระบาดหนักมากหาซื้อง่ายขายคล่องราคาถูกผู้ต้องขังคดียาเสพติดล้นคุกแถมยังส่งออกต่างประเทศจำนวนมากโดยได้รับการการันตีว่ายาเสพติดที่ถูกจับได้มีต้นทางมาจากไทย สำหรับปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคุกรุ่นต่อไปไม่รู้จะสงบเมื่อไหร่ต่อเนื่องไปถึงความไม่เชื่อมั่นต่อระบบและสถาบันทางการเมืองโดยเฉพาะบรรดาองค์กรอิสระต่างๆล้วนอยู่ในสภาพวิกฤตศรัทธาตกต่ำในสายตาของประชาชนมาถึงปัญหาใหญ่ของประเทศคือความแตกแยกของคนในสังคมโดยปี 50 ถึงปี 51 ที่ว่าแตกแยกแล้วแต่หลังรัฐประหารปี 57 จนถึงปัจจุบันสังคมไทยแตกแยกหนักกว่าในอดีตแตกแยกอย่างชัดเจนและร้าวลึกไปทุกชนชั้น 7 ปีที่ผ่านมาเป็นต้นต่อปัญหายืนยันไม่ยอมแพ้ไม่ยุบสภาไม่ลาออกแถมยังมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ทำตามสัญญาเหมือนเพลงที่แต่งไว้แม้จะโดนสารพัดมรสุมปัญหาทั้งลูกน้อยใหญ่ถล่มเล่นงานตั้งแต่ต้นปี 2565 จนสภาพรัฐนาวานำพาบริหารโดยประยุทธ์โคลงเคลงไปมาเต็มทีแต่ท่านผู้นำยังเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นในตัวเองประกาศชัดเพื่อประเทศชาติประชาชนผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งการประชุมสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติช่วงวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหมาดๆโดนพรรคฝ่ายค้านงัดข้อมูลมาอภิปรายโจมตีดุเดือดเผ็ดมันไล่บี้กดดันให้ลาออกหรือไม่ก็ยุบสภาถึงขั้นเหน็บแนมสุดแสบทำหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีมาเตรียมให้เซ็นพร้อมเขียนบรรยายว่าตามที่ข้าพเจ้าได้บริหารมา 8 ปีแต่กลับล้มเหลวในทุกมิติทำให้ประเทศพังไม่มีชิ้นดีประชาชนยากจนข้นแค้นเศรษฐกิจของประเทศเสียหายเกินกว่าจะประเมินค่าได้เพื่อเป็นการรักษาเกียรติของตระกูลเกียรติของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเกียรติของประเทศชาติจึงขอลาออกจากตำแหน่งแต่ก็โดนสวนกลับไปว่าเก็บไว้ให้ตัวเองแล้วกันผมยังไม่ลาออกเรียกว่าแม้จะถูกไล่ต้อนจนแทบจนมุมเจอถลุงน่วมสภาพไม่ต่างจากนักมวยเมาหมัดเริ่มตอบโต้ออกทะเลช่วงนี้ยังคงพอมีเวลาพักยกหายใจ ถ้าลองตั้งสติทบทวนทำไมถึงโดนโจมตีหนักหนาเช่นนี้แต่อย่าลืมเปิดเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยเนื้อร้องโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาผบ.ทบ.หัวหน้าคณะคสช.ฟังเบาๆตามไปด้วยคำมั่นสัญญาอะไรบ้างที่เคยพูดไว้หลังใช้กองทัพรัฐประหารยึดอำนาจผ่านมากว่า7ปีแล้วหรือถ้ายกตัวอย่างแค่เรื่องเดียวก้าวข้ามผ่านความบาดหมางนอกจากทำไม่ได้ยังกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวที่จะโตไปเป็นอนาคตของชาติปัจจุบันยังมีบรรดาเยาวชนคนหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์ต้องตกเป็นนักโทษทางความคิดอนาคตแทบจะดับวูบมีทั้งถูกดำเนินคดีจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำหลายคนยังอยู่ในคุกไม่ได้รับการประกันตัวเมื่อเทียบกับคดีตำรวจขี่จักรยานยนต์ชนแพทย์หญิงเสียชีวิตขณะเดินข้ามทางม้าลายโทษหนักความผิด7ข้อหาแต่ตำรวจแทบไม่ย่างกรายไปกินนอนอยู่ในเรือนจำมีโอกาสต่อสู้คดีต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับคดีกลุ่มนักโทษทางความคิด สถานการณ์ปัจจุบันตั้งแต่ต้นปี 65 แม้ไม่มีกิจกรรมหรือการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นบรรดานักกิจกรรมแต่ละกลุ่มทั้งแกนนำนักศึกษาเยาวชนหลายกลุ่มรวมถึงประชาชนที่เคยออกมาเคลื่อนไหวทำกิจกรรมชุมนุมตั้งแต่ปี 64 ไม่ว่าเป็นคดีเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงกิจกรรมหน้าเรือนจำหรือหน้าองค์การสหประชาชาติและอื่นๆหลายคนยังคงถูกตำรวจออกหมายเรียกในคดีใหม่ๆอย่างต่อเนื่องถ้าฟังเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยแล้วคงพอรู้ว่า7ปีที่ผ่านมามีหลายเรื่องยังไม่ได้ทำตามสัญญาอีกทั้งกลายเป็นต้นตอปัญหาและยืนยันไม่ยอมแพ้ไม่ยุบสภาไม่ลาออกเมื่อเป็นเช่นนี้คงต้องเฝ้าลุ้นตอนจบของอดีตผู้นำรัฐประหารว่าจะลงเอยเช่นไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ